รบกวนช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ครอบครัว Alvisoat My Tarot แล้วก็คนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านนะครับ วันนี้โอ๊ตก็จะมาอ่านไพ่นะครับ ให้กับชาวธาตุดินเนาะ ในเรื่องของการตามหา soulmate EP ที่ 2 ให้กับชาวธาตุดิน กันย์พฤษภ มังกรนะจ๊ะพฤษภกันย์มังกร โดยวันนี้โอ๊ตจะมีไพ่อยู่ 2สำรับก็คือไพ่ Oracle Card และ ไพ่ Tarot นะ เป็นตัวที่นำพาพลังงานดีๆ ให้คุณไปเจอ soulmate แบบ random อันนี้เป็น EP แบบ random นะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นหยิบคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะ ฝากกดกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่เราจะปล่อยออกมาด้วยนะ โอเคก็ดีกว่าว่าชาวธาตุดินเนี่ย <coughs> เราจะเจอ soulmate ยังไงใน EP ที่ 2 เนาะ โอเค ชาวธาตุดินโอ๊ตขอดู Main Energy หน่อยครับว่าในอดีตของคุณเป็นยังไงบ้างจ๊ะ Judgment <coughs> Four of Pentacles Seven of Swords The Lover โอ๊ตมองดูแล้วว่าเหมือนใครบางคนเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่ ยังไงดีล่ะ คนใกล้ตัวคนนี้เหมือนกับแบบคุณไปแอบชอบเขาแล้ว พอได้พัฒนาความรักคุยกันไปสักพักหนึ่งมันไม่คลิกกัน มันไม่จอยกันทำให้คนสองคนต้องแยกกันอยู่คนธาตุดิน หรือใครบางคนในที่นี้แอบรักใครแอบรักคนใกล้ตัวแต่ไม่สมหวังก็ได้นะ มองดูแล้วความรักของคุณค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมากเลยชาวธาตุดินในช่วงเวลาที่เรายังไม่เจอกัน แต่ดูๆแล้วความรักของคุณนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดพลาดหรืออะไร โชคชะตาได้กำหนดให้คุณสองคนมาเจอบททดสอบครั้งนี้ มันอยู่ที่ตัวคุณสองคนที่จะผ่านบททดสอบไหม เพราะว่าคนคนนี้แหละค่ะเขาเป็น soulmate ของคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของความรักนะ แต่เขาอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าในความรักของคุณในเวลาปักนี้ อีกอย่างหนึ่งตัวคุณก็ยังกล้าๆกลัวๆที่คิดจะจีบผู้หญิงคนนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้อยู่เขานะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุ น้ำก็ได้นะ กรกฎพิจิกมีหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ชาวเมถุนก็เป็นไปได้ ความรักครั้งนี้ค่อนข้างที่จะต้องเจออุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็ยังไม่มีการ commitment ที่ชัดเจนเนาะ พูดคุยกันรูปแบบของการแบบ คุยกันแบบเพื่อน คุยแบบพี่น้องคุยกันมากกว่าคุยกันแบบรูปแบบของความรักนะ แปดไม้เท้ามาบอกว่าเหมือนใครบางคนยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะที่มีปัญหาเรื่องของมีปมเรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจนหรือว่าไปโดนใครเขาหลอกลวงมา แล้วทำให้คุณเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาชอบคุณหรือคุณไปชอบเขาก็ได้นะสลับกันได้เป็น vice versa ได้หมดทำแล้วทีนี้รู้สึกว่าตัวเขาหรือตัวคุณเนี่ยมีปมเรื่องความรักอยู่ในใจยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใครควีนถือเหรียญคุณรอโอกาสอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ที่คุณเฝ้าหวังเฝ้ารอนะแต่โอ๊ตมองว่าเร็วๆนี้คุณจะได้คำตอบในเรื่องของนี้ High Priestess มันมีบางอย่างในใจของใครบางคนที่ยังไม่กล้าเปิดเผยว่าชัดเจน บางทีเขาอาจจะชอบคุณแต่เขาก็ยังไม่เปิดเผยชัดเจนเขาอาจจะดูเชิงคุณอยู่ก็ได้นะจ๊ะชาวธาตุดิน โอ๊ตขอดูหน่อยว่า แล้วปัจจุบันนี้ล่ะจ๊ะ ไพ่ปัจจุบันอยากจะรู้จังเลยว่าแล้วในปัจจุบันเนี่ยใน เดือนเนี้ยของชาวธาตุดิน คุณจะพบเจอ soulmate ในรูปแบบไหนบ้างคะ โอ้ The Empress โอเค คนคนนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนมาหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินออกจากชีวิตคุณไปแล้วได้กลับมาวนเวียนในชีวิตคุณอีกครั้ง มองดูแล้วอาจจะเป็นคนที่ชาวราศีธาตุน้ำขึ้นชัดเจนว่าเป็นชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้เป็นคนที่พูดเก่งอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจผู้อื่นได้ง่ายอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้นะที่จบความสัมพันธ์ของคุณไป Ten of Cups ดูๆแล้วเหมือนเป็นคนใกล้ตัวหรือคนที่คุณรู้จักค่าหน้าค่าตากันมาก่อนอยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดจากคนใกล้ตัวเนี่ยแหละ Seven of Cups เอ้ย Queen of Cups เกิดขึ้นมารู้สึกว่าความรักครั้งนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวจริงๆที่ได้กลับเข้ามาในชีวิต Six of Cups เป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุ ห่างจากคุณไม่เกิน 2-3 ปีนี้แหละที่คุณจะได้เจอคนคนนี้เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีแผลในใจมีปมเรื่องของความรักพอสมควรในเวลาปากนี้คุณได้มาเจอกันอาจจะเป็นคนที่เจ็บกับความรักจากคุณแล้วกลับมาเจอพบเจอกับคุณแล้วคุณอยากจะได้โอกาสจากเขาในการ commitment ในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ โอ้ยมองดูแล้วว่าความรักครั้งนี้นะ The Fool ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนแต่ว่ามันเป็นเรื่องของค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการเข้าใจกันการรักกันอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่คนสองคนได้กลับมาพูดคุยกันแล้วก็เป็นการเปิดใจกันอีกครั้ง The Lover ขึ้นแล้วนะคือคนคนนี้แหละคือ soulmate ของคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนชาวธาตุน้ำจริงๆกรกฎพิจิกมีนแล้ว High Priestess ขึ้นเหมือนว่าใครบางคนยัง ignore ยังมีการเล่นทิกยังมีการแบบว่าไม่สนใจอีกฝ่ายนึงอยู่แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผยออกมามากชัดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักบางใครบางคนยังจมปักกับเรื่องความรักเก่าๆอยู่ก็ขอให้เคลียร์ main energy นี้ออกไปนะ Temperance บอกพยายามทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็ balance ทุกอย่างในชีวิตให้ดีแล้วสุดท้ายแล้วความรักของความสัมพันธ์ของคุณมันจะดีเอง ไหนโอ๊ตขอดูไพ่ Oracle Card หน่อยสิ ว่าไพ่ Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณจากเรื่องความรักจ้ะ ไพ่บอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาของการที่ move อีกจุดเก่าไปหาจุดใหม่ก็คือเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่งขอให้คุณลองเปิดใจและขอให้คุณกล้าที่จะเสี่ยงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บางครั้งนะอะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นภัยกับคุณหรือว่ามันเสี่ยงกับคุณคุณเลือกที่จะไม่กล้าที่จะเสี่ยงทำให้เกิดการที่ protect ตัวเองมากเกินไปป้องกันตัวเองมากเกินไปจนสุดท้ายแล้วคุณกลายเป็นคนที่เลือกมากในเรื่องของความรักลองเปิดใจดูความรักครั้งนี้ต้องมีการเปิดใจเหมือนการกินเค้กที่คุณไม่เคยกิน อาหารอะไรที่ต่างๆที่คุณไม่ชอบคุณลองเปิดใจลองกินมันดูแล้วทุกอย่างมันจะ สมความปรารถนาอะไรที่คุณเคยไปขอพรในช่วงเวลาปักหน้าปักก่อนปักที่คุณไปเคยขอพรก่อนหน้านี้มันจะมีสิทธิ์ที่ทำให้คนคนหนึ่งวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าโซลเมทของคุณได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้วช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการที่บททดสอบที่เร่าร้อนบททดสอบความรักที่เร่าร้อนกำลังกลับเข้ามาหาคุณในเวลาปักนี้ขอให้คุณใจเย็นความรักที่มันไม่ชัดเจนมันมี แล้วได้จบไปแล้วขอให้คุณลองเปิดใจกับความรักครั้งใหม่ดู คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินจากชีวิตคุณไปแล้วได้กลับเข้ามาหาคุณคุณลองเปิดใจแล้วลองให้โอกาสเขาดูบางทีมันอาจจะหนักนะที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักครั้งใหม่ หรือคนเก่าๆกลับเข้ามาแล้วเราเปิดโอกาสใหม่ๆให้เขาแต่โอ๊ตมองว่าคนคนนี้ได้อยู่ยาวกันไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่ที่การเปิดใจของคนสองคนจริงๆการที่คนสองคนจะรักดูแลกันได้เนี่ยอาจจะต้องเป็นการที่เข้าอกเข้าใจกันก่อน ให้อภัยกันในเรื่องของความรักที่มันจบไปแล้วในเมื่ออดีตนะแล้วคุณจะได้รับ ความสำเร็จเองในอนาคต เพราะฉะนั้น แต่มองดูดีๆนะว่าความรักครั้งนี้หรือว่าคนที่เข้ามาคุณจะต้องเจอคนที่ทำให้คุณผิดหวังก่อนหนึ่งคนและอีกคนหนึ่งจะเป็นโซลเมทของคุณถ้าคุณได้เจอคนที่ทำคุณผิดหวังแล้วคนที่สองคุณแน่ใจได้เลยว่าคนคนนั้นแหละจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เร็วๆนี้เรื่องของความรักนะ ขอให้คุณนะปล่อยวางปล่อยจิตให้ชัดเจนแล้วก็พยายามอย่าอาฆาตแค้นอะไรบางอย่างนะดูๆแล้วช่วงนี้เหมือนอารมณ์คุณค่อนข้างที่จะ กลัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์คาดแค้นกับคนรักพอสมควรนะคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นคนที่เข้ามาแล้วเป็นคนที่ทำคุณเจ็บคุณเลือกที่จะให้อภัยเขาดีกว่านะ ชาวราศีธาตุดินทั้งหลาย แล้วทุกอย่างมันจะชัดเจนและทุกอย่างมันจะเริ่มดีของมันเองจ้าชาวธาตุดิน ขอให้คุณพบเจอความรักที่ดีๆนะจ๊ะชาวธาตุดินวันนี้ก็ คงจะหมดเท่านี้ ขอบคุณชาวธาตุดินทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเอาเหรียญราศีก่อน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีนะคะว่า4ราศีที่มีผลกับคุณที่คุณจะได้เจอคือ Capital ราศีมังกร เลโอราศีสิงห์ แล้วก็ ทอรัสราศีพฤษภสุดท้ายคือ อาเรียสราศีมีนจ้ะ เบอร์ช้าอาจจะอยู่ใน4ราศีนี้ก็ได้นะมังกรสิงห์พฤษภราศีมีนก็เป็นไปได้ไปเช็คดูเอานะจ๊ะถ้าได้เจอคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนชาวธาตุดินและชาวสองธาตุดินนะคะที่มารับพลังงานดีๆถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ก็ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะจ๊ะขอทุกคนมีความสุขในวันนี้นะสวัสดีจ้า